เกษตรต้อมนะครับ วันนี้มาลองทำ Terrarium Terrarium ก็คือขวดโหลที่สำหรับปลูกต้นไม้อะนะ สวยๆอะไรประมาณนั้นอะ ขวดอะไรก็ได้ ไม่ต้องทำแบบโพลีกอนแบบนี้ก็ได้นะ แต่อันนี้ผมชอบเป็นการส่วนตัวก็เลยอยากจะลองทำดูครับ ทำเละไปอันนึงละ อันนี้อันที่สองความพยายามครั้งที่สอง เดี๋ยวดูกันว่ามันจะ เป็นยังไงบ้าง ดูความพยายามครั้งที่หนึ่งกับความพยายามครั้งที่สองของผมครับ ก็ดีขึ้นเยอะนะครับ ถ้าให้ผมนะ เทียบก็ดีขึ้น เยอะมากเลยอะ แต่ว่าก็ยังไม่สวยนะ ก็เกือบดีแล้วครับทำอีกรอบสองรอบคงจะดีครับ แต่ก็ไม่แน่ใจเรื่องกาวเหมือนกันเนาะ ความแข็งแรงเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวจะแทรกภาพที่มันเป็นต้นแบบให้ดูด้วยนะ